สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เจ้าหน้าที่ซุ่มหน้าร้านส้มตำก่อนรวบมิ้นท์แจ้งมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ปราศรัย หก เมษายนรวบตัวไปสโมสรตำรวจเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบ พฤษภาคม ที่ร้านส้มตำ ยี่สิบ ถนนแจ้งวัฒนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมมิ้นท์ นักกิจกรรมทางการเมือง พร้อมอ่านหมายจับ ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากสน.บุปผาราม โดยเป็นหมายจับกุมเดียวกับโจเซฟ นักกิจกรรมทางการเมืองอีกราย จากการปราศัยในกิจกรรม ที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน วงเวียนใหญ่ ในวันที่ หก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากมิ้นท์ร่วมกิจกรรมกับทางกลุ่มคณะราษฎรยกเลิก หนึ่งร้อยสิบสอง ครย หนึ่งร้อยสิบสอง ที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกา เมื่อจบกิจกรรมมีการร่วมรับประทานอาหารกับนายสมยศพฤกษาเกษมสุขแกนนำกลุ่มครย หนึ่งร้อยสิบสอง พร้อมนักกิจกรรมคนอื่นๆที่ร้านดังกล่าวเมื่อรับประทานอาหารเสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าสิบนายแสดงหมายจับดังกล่าวต่อมานายสมยศเจรจาต่อรองกับตำรวจขอเป็นผู้ขับรถยนต์พามิ้นไปส่งที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตพร้อมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายนั่งรถไปด้วย รายงานข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามมิ้นตั้งแต่หน้าสถานทูตสหรัฐต่อมาได้ตามมาถึงร้านอาหารดังกล่าวแต่ยังไม่จับกุมโดยทันทีโดยรอให้รับประทานอาหารเรียบร้อยก่อนจึงได้มีการอ่านหมายจับดังกล่าว โดยระหว่างการนั่งรถไปยังที่หมายทางเพื่อนนักกิจกรรมได้มีการโทรศัพท์แจ้งการจับกุมกับทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ทั้งนี้มิ้นท์ซึ่งมีอาการเจ็บตาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าตนไม่เสียใจไม่หวั่นไหวฝากมวลชนดูแลน้องๆในขบวนการต่อสู้ความว่าไม่หวั่นไหวไม่เสียใจสักนิดอย่างน้อยได้สู้มาหลากหลายรูปแบบหนูขอบคุณทุกคนมากๆที่สู้ไปด้วยกันไม่ต้องห่วงหนูนะแต่หนูฝากมวลชนดูแลน้องๆในขบวนแทนหนูทีคงถึงเวลาที่ต้องไปดูแลน้องๆในเรือนจำขอบคุณค่ะจากหัวใจ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ